ถึงช่วงตอบคำถามนะครับ เพื่อนๆถามเข้ามาว่าจะเก็บแบงค์อย่างไรนะครับ ให้สวยแล้วก็ดีแล้วก็ให้มีราคาในอนาคตนะครับ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมีแบงค์ที่ยังไม่ถูกพับทีนะครับตีก็จะดีใจด้วยนะครับ เพราะนักสะสมจะชอบเล่นแบงค์ที่ไม่พับนะครับ และก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ เหมือนใบเนี้ยยกตัวอย่างพอไม่โดนพับมานะครับ ทุกวันนี้นะครับตีขายแบบไม่เรียงเลขนะครับ ใบละ350 บาท เป็นแบงค์10 บาทโทมัสสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะครับ สีน้ำตาลสวยแบบเนี้ยทุกวันนี้ตีขายอยู่ที่350นะครับ ส่วนมีเพื่อนๆนะครับ เก่งมากๆนะครับ คือสามารถเก็บได้แบบ100ใบ เรียงเลขแบบนี้เลยนะครับ100ใบนะครับ เรียงเลขแบบนี้เลยนะครับนะฮะเรียงเลขปื๊ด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 นะฮะ100ใบเลยนะครับ เรียงเลขแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเก่งมากๆเลยนะครับ คำตอบนะครับก็คือว่าเหมือนเนี่ยพอเก็บมาได้แบบนี้ใช่ไหมครับ จาก ใบเดียวเนี่ยไม่เรียงเลข305นะครับ ราคานะครับทุกวันนี้นะครับแบงค์นี้นะครับ เพื่อนๆติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็คือ 40,000 บาทนั่นเองนะครับ 40,000 บาท100ใบเรียงเลขสภาพไม่ผ่านใช้นะครับ สภาพไม่ผ่านใช้นะครับ มาดูกัน การเก็บนะครับ ลูกค้าจะเก็บได้2แบบด้วยกันนะครับ ก็คือเก็บขาวแบบไม่มีรอยเลยนะครับ กับเก็บแบบโดนอากาศไปบ้างนะครับ พอโดนอากาศโดนความชื้นมันก็จะมีพวกสนิมแบบนี้นะครับ เรามาดูราคากันเลยนะครับเพื่อนๆเวลาการเก็บนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยเรื่องราคานะครับ แหนบนี้นะครับ100ใบเรียงเลขนะครับ 40,000 บาทนะครับ ให้ดูราคาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนมียกแหนบต้องรีบเก็บนะครับ ยกแหนบแบบเนี้ยรีบเก็บนะครับ ทุกวันนี้นะครับแบงค์นะครับประมาณไอเนี้ย74 ปี 74 ปีโดยประมาณครับ แบงค์นี้นะครับประมาณนะครับ แบงค์นี้ประมาณ 50 ปีนะครับตีกะกะเอานะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ แต่เห็นไหมฮะ เก็บไม่ดีโดนอากาศโดนความชื้นก็จะมีใบหน้านะครับ ใบหลังสุดก็คือจะเหลือง ส่วนใบด้านในเนี่ยฮะใบด้านในเนี่ยก็จะขาวเห็นไหมครับ แล้วก็ใบแรกนะครับก็จะเหลืองนิดนึงนะครับ ใบแรกก็จะเหลืองนิดนึงทำไมถึงลูกค้าเก็บนะครับ เพราะมันขึ้นด้วยหมวดพิเศษแบบนี้ฮะพอเป็นหมวดพิเศษลูกค้าก็จะเก็บเห็นไหมฮะ9แล้วก็2 9 1อะไรประมาณนี้แล้วก็เลขท้าย2ใบสุดท้ายน่าสนใจนะครับ นี่ครับนี่ครับลูกค้าจะเก็บเพราะทำไมเพราะมันเป็นขึ้นด้วยหมวด9แล้วก็เลขท้ายนะครับ1999แบบนี้นะครับแหนบนี้นะครับ 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทนะครับเห็นไหมฮะเก็บดีมีราคาเห็นไหมครับเพื่อนๆติดขายอยู่ที่ 25,000 นะครับ ส่วนแบงค์บาทนะครับแบงค์1บาทนะครับ นี่แบงค์บาท แบงค์1บาทแบบนี้เลยนะครับโอ้ยแหนบนี้ดีจังเลยอ่ะโอ้ยแหนบนี้ดีจังเลย ถ้าเพื่อนๆเห็นแหนบนี้นะครับ ทำไงดีล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ318นะครับนี่318นะครับ เก็บดีขาวด้วยนะครับแหนบนี้ที่สำคัญขาวด้วยนะครับแหนบนี้นะครับราคาอยู่ที่นะครับขาวด้วย ราคา อยู่ที่ 15,000 บาทครับทำไมถึงสวยล่ะครับเพื่อนๆดูให้ดีๆนะครับ นี่เลยครับตีให้ดูใบสุดท้ายอันนี้ก็สวยนะครับ 31 9,000 ใช่ไหมครับแล้วก็ นี่ก็สวยแล้วก็318นะครับ999นะครับ 15,000นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นก่อนโทรก่อนนะครับก็จะคุ้มเอามากๆเลยนะครับมีทั้งหมด3แหนบแหนบละ 15,000นะครับเพื่อนๆที่เห็นคลิปนะครับแล้วก็ไปดูเบอร์โทรใต้โปรไฟล์เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเรามาดูกันต่อไหมครับเก็บดีนะครับมีค่านะครับแบงค์50 ปีแบงค์74 ปีนะครับแบงค์74 ปีเก็บดีมีค่านะครับแล้วเราก็มาดูแบงค์นี้ครับที่เรายังพอจะเก็บกันได้ราคาที่ไม่สูงมากนะครับแบงค์นี้นะครับพระเจ้าตากทรงม้านะครับ เก็บดีไหมเก็บดีไหมก็ดีประมาณหนึ่งนะครับไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเหลืองโอเคแหนบนี้นะครับ4,500 บาทบอกแล้วนะครับว่าทุกคนชอบเก็บจนหลงมาถึงพวกเราเพราะว่าพอหมด9ปุ๊บเขาก็เก็บปั๊บเลยนะครับ ถ้าเกิดพูดไปหมวดนี้อาจจะเป็นเลขกระจก อาจจะเป็นเลขกระจกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับถ้า9 4นะครับแล้วก็5อะไรนะ4 5 0แล้วก็0 5 4อ๋อไม่กระจกนะครับตก1ไปตัวหนึ่งก็จะมีนะครับ โอ้แต่ก็เป็นกระจกได้อยู่นะครับมีถึง9เลยโอเคเยี่ยมก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเลขกระจกเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ4 5 0ใช่ไหมครับแล้วก็0549นั่นเองสมบูรณ์แบบนะครับชุดนี้นะครับ 4,500 บาทเป็นเลขกระจกด้วยนะครับโอเคแล้วก็มาหมวดนะครับที่เป็นหมวด ที่เขาเรียกว่าก้าวหน้าก้าวหลังนี้ไม่แพงนะครับเพื่อนๆก้าวหน้ากับก้าวหลังแบบนี้ไม่แพงนะครับแหนบละ 3,900 เท่านั้นเองนะครับ 3,900 มี1 2 3 4นะครับมี4แหนบนะครับ 3,900 นะครับ แล้วก็หมวด9นะครับที่ทุกคนชอบกันนะครับหมวด9จะอยู่ที่ 5,900 นะครับหมวด9จะอยู่ที่ 5,900 นะครับเห็นไหมครับ 9H 9H นะครับเหลืองอะไรก็ไม่ว่านะครับแต่ถ้าให้ขึ้นว่าแบงค์รัชกาลที่9แล้วหมวด9นะครับตัวนี้ก็ 5,900 มี2แหนบนะครับแล้วก็เพิ่งได้มาล่าสุดเลยนะครับ 10,000นะครับนี่คือ 10,000นะครับก็คือ9หน้านะครับเอ้ยหมวด9พูดผิดหมวด9แล้วก็9หน้าแล้วก็9หลังนะครับหมวด9 9หน้าแล้วก็9หลังแบบนี้นะครับ 10,000นะครับแหนบละ 10,000 บาทแหนบละ 10,000 บาทเห็นไหมฮะเก็บดีนะครับถ้าเกิดรู้จักเก็บดีๆนะครับมีเป็นร้อยใบเรียงเลขก็รีบเก็บกันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับถัดไปนะครับนี่คือแบบค่าทั่วไปคือใครๆก็เก็บใครๆก็เก็บทั่วๆไปก็คือร้อยใบเรียงเลขเนี่ย 3,500 บาทครับ 3,500 บาท 100 ใบเรียงเลขคือเลขทั่วไปไม่โดดเด่นอะไรมากนะครับ แต่ก็คุ้มมากๆเพราะว่าใบหนึ่ง35 บาทนะครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับ ซื้อไปเพื่อไปแบ่งต่อนะครับ ซื้อไปใบหนึ่ง35นะครับ ก็ไปปล่อยต่อ 50 บ้างอย่างเงี้ยครับ ต่อใบนะครับ สวยเอามากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการแบ่งใบเดียวนะครับ ติก็ขายใบละ 40 บาทนะครับ ติขายแบ่งใบละ 40 นะครับ ใบเดียว มีเส้นไมโครฟิล์มนะฮะ ไอ้พวกนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นไมโครฟิล์ม เส้นไมโครฟิล์มนะครับ โอเค ให้ดู ตอนนี้เหลือแค่ 14 แหนบแล้วนะครับเพื่อนๆ เหลือแค่ 14 แหนบแล้ว แล้วก็การเก็บนะครับ คนที่มีความอดทนสูงมากๆนะครับ เขาเก็บมาเป็นก้อนแบบเนี้ย พอเก็บมาเป็นก้อนแบบนี้นะครับ 37,000 บาทนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ สั่งไปหลายก้อนแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก้อนละ 3,700 ก็คือ1,000 ใบเรียงเลขนั่นเองนะครับ พอ1,000 ใบเรียงเลขนะครับ ก็จะบอกเพื่อนๆไปเลยว่ามันจะมีอะไรแปลกๆ พวกเนี้ย 4 4 2 แล้วก็ 3 3 3 3 4 ตัว 3 3 3 4 ตัวนะครับ 1,000 ใบเรียงเลขนะครับ มันก็จะมีเลขเบิ้ลแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ แต่ส่วนมากเขาจะไม่ไปแบ่งต่อนะครับ เขาจะปล่อยกันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองคิดดูสิครับเพื่อนๆจากที่ราคามันนะครับ เมื่อ 35 ปีที่แล้วเนี่ย เมื่อ 35 ปีที่แล้วเนี่ย ราคามัน10,000 เดียวถูกไหมครับ ไปเอาออกจากธนาคาร10,000 เดียว ทุกวันนี้ก็ 37,000 พอเราเก็บต่อไปนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น 40,000 50,000 ในอนาคตนะครับ เราก็จะอยู่อย่างนี้กันไปนานๆเลยนะครับเพื่อนๆ ขออนุญาตนะครับ กลับมานะครับ กลับมาเข้าเรื่องกันเลย วิธีการเก็บแบงค์ที่เพื่อนๆถามนะครับ ถ้าอยากให้แบงค์ขาวนะครับ ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีแบงค์ที่ ไม่ผ่านการพับ ถ้าไม่ผ่านการพับนะครับ ตอนนี้นะครับที่ร้านติมีถุงบริการแบบนี้แล้วนะครับ เป็นซองแก้วนะครับ ซองละ3 บาทนะครับ ซองแก้วนะครับ สวยๆแบบนี้แข็งๆแบบนี้เลยนะครับ ซองละ3 บาทนะครับ บริการเพื่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทักมานะครับ ซื้อซองได้กี่ซองขนาด เอาขนาดกว้างคูณยาวคูณอะไรเท่าไหร่ยังไงก็แจ้งมาได้เลยนะครับ สำหรับแบงค์ที่ไม่ถูกพับเหมาะมากนะครับในการเก็บ เพราะจะไม่โดนอากาศก็จะไม่เหลืองเพิ่มนะครับนอกจากอากาศแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าให้โดนแสงด้วยนะครับ อย่าให้โดนแสงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแหนบพวกนี้ครับ เพื่อนๆก็ใส่ถุงแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ถุงแบบนี้ได้เลย นะครับ ใส่ถุงห่อแบบนี้นะครับ โอ้โอ้ที่สำคัญอย่าให้ตรงนี้ขาดนะครับ <laughs> ขาดแล้วเสียราคานะครับ กระดาษคาดกลางนะครับสำคัญนะครับ เวลาเพื่อนๆขายมาถ้าไม่มีกระดาษคาดกลางตรงนี้ ของมันนะครับ ราคาก็จะตกทันทีเลยนะครับ ห่อไว้แบบนี้จะมีราคาครับ แล้วก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ ไปดูใต้โปรไฟล์นะครับ ไปดูลิงก์ใต้โปรไฟล์จะมีทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับทวนอีกทีนึงครับ 3,500 ครับเพื่อนๆ 4,500 นะครับ 15,000 นะครับ 25,000 นะครับ แล้วก็ 40,000 นะครับ ส่วนเลขพิเศษเดี๋ยวค่อยทักกันนะครับ สวัสดีครับออก 37,000 ก็ลืมไป 37,000 ยกก้อน1,000 ใบเรียงเลขครับ